ช่วงระยะเวลาแค่สี่เดือนความเปลี่ยนแปลงกับคำชมของหลายๆคน
ครับ อ่า
เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ของเราก็เลยคิดว่าเออถ้ามันดีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะเปลี่ยนกันเนาะ
อ่า สวัสดีครับผมหนองเบสจากปุ๋ยซีพีหมอดินครับวันนี้ผมจะมาเยี่ยมชมแปลงทุเรียนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชของผีซ่าครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมแปลงตั้งแต่ต้นจนจบของการทำทุเรียนถวายของอำเภอพิปูนไปเยี่ยมชมแปลงที่ใช้ปุ๋ยซีพีหมอดินอย่างเต็มที่นะครับไปเยี่ยมชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ท้าครับวันนี้มาเรียนสวนทุเรียนนะครับพี่ท้า
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวนทุเรียนพี่ท้านี่แปลงนี้กี่ปุ่มครับพี่ท้าครับ
รอยยี่แปดถุง
นี่ทุเรียนกี่ปีนะพี่ท้าครับทามิ
ยางเปียวค่ะ
ประมาณที่ปีหกใช่ไหมครับ
พิซซ่ามารับช่วงต่อ
ซึ่งก่อนหน้านี้สภาพต้นเป็นพื้นบ้างครับ
รับช่วงต่อมาปุ๊บพิซซ่าก็ทำเปอร์เซ็นต์ให้เขาดูแล
ครับ ครับพี่ท้าครับ
พอเขาดูแลปุ๊บรู้สึกว่าพอตัดลูกเสร็จตอนมันไม่โอเค
อ่า
พิซซ่าเลยมาดูแลเองซึ่งก็เลยไปปรึกษากับหลานหนองมอกหลานขุยใหญ่
อ๋อ อ่าครับ
ซึ่งแกก็ แนะนำ
อ่าครับ
เซ็ตซุนแล้วก็เริ่มต้นโดยการบำรุงดินก็สิเป็นปุ๋ยผงอ่ะ
เสร็จชุดนี้เลย อ่าอ่าครับ
อ่าพวกหมอดิน
อ่าครับผม
ตอนประมาณห้าถึงแปดกิโลแล้วแต่ก็คือน้องให้ดูตามสัดส่วนของตอนนะถ้าตอนใหญ่ก็ใส่เยอะตอนเล็กก็ใส่ตามสัดส่วนอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ ตามซับซ้อนไปใช่ไหมครับ
ก็ใส่มาได้ก็เฮ้ยใบสวยขึ้น
อ่า
ยอดโอเคขึ้น
พอหลังจากนั้นทำฟื้นฟูดินฟื้นฟูรากฟื้นฟูดินเสร็จแล้วเราเรามาในช่วงของการทำใบพี่ชาก็ยังใช้เป็นตัว ซี พี มอดินสูตรสิบ สิบ สิบใช่ไหมครับ
สิบสิบสิบใช่ค่ะทำใบ
อ่า อ่า ทำใบก็คือพอเราใส่สิบ สิบไปแล้วรู้สึกมันเปลี่ยนบ้าง
ใบมันหน้าเงาขึ้นไหม
อ่าอ่าอ่า
รู้สึกประมาณนั้นค่ะ
ครับครับแต่เทียบกับปีก่อนก็คือคนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่องกันเลย
อ๋อ ก็คือมันรู้สึกว่ามีความประทับใจดีใจขึ้นนะนะ
อืมใช่
ว่าจากโทรมๆมาถึงมาใส่ในเซตของหมอดินเนี่ยครับมันก็จะทำให้ตัวปุ๋ยตัวอะไรที่มันไปตอบโจทย์แปลงทุเรียนเราได้มากขึ้นใช่ไหมครับพี่ซ่า
ใช่ใช่
อ่าพี่ซ่าครับนี่หลังจากใช้ซิปซิปซิปไปแล้วใบมันแตกเงางามใบใหญ่ขึ้นนี่มันเป็นเปลือกพี่ซ่าครับ
แต่ ก็คำว่าสวยของพิซซ่าใช่ไหมอ่ะพิซซ่าให้ดูนะ
ครับ
นี่ก็คือประมาณนี้ใบใหญ่ใบโตใบเงา หลังจากใช้
อ่า
ซี พี
อ่าครับ
แต่ถ้าเมื่อให้คำว่าสวยขึ้นกับมันแตกต่างกันยังไงกับชุดก้อนนี่ก็คือเป็นชุดก้อนที่พิซซ่าใช้ปุ๋ยตัวอื่นนะนะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับอ่านี่นี่ชุดเล็กๆก่อน
อ่าใช่ค่ะ ชุดแรกๆใช่ซึ่งมันยังไม่สลัดใบอ่าแต่พอเจอหม้อดินปุ๊บเนี่ยเราสังเกตได้ชัดนี่เราจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม
ที่ก่อนจะเจอหมอดิน อ่า ครับ
เนี่ยมันอยู่ไกลกันนี่คือชุดไม้ที่ร่างยักษ์ใช้หม้อดิน
อ๋อครับ
นี่ก็คือเซตก้อนอ่า
อ๋อไอ้นี่ก็เหมือนกันนะพี่ท่านเนาะอันนี้ก็คือจุดไม้คือใบ
อันนั้นก็เหมือนกัน อ่านั่นชุดไม้ใช่
ใบจะต่างจากจุดนี้เลยเนาะ
ใบทางกันมา
อืมเคี้ยวก็ความเคี้ยว
ทางซี่ทางความใหญ่แล้วก็ความเงาพิซซ่าก็จะมาเสริมตัวตัวพุ่งอีกรอบรู้สึกประมาณเดือนนึงก็คือใส่ประมาณสามสี่กิโล
อ่า
เพื่อจะรักษา
รักษาสภาพกล้องอ่า
สภาพดินประมาณเนี้ย เพราะว่าถ้าดินสุกเขาเรียกมันอยู่ยะรากมันเดินดีไหมเขาเรียกเออประมาณเออมันล้วนใช่
โอ้ ดินมันรวนใช่ไหมอ่ามันมันมันใช่ไปได้ดีใช่ไหมถึงการกินอาหารมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับโอ้
เออใช่ ดีขึ้นใช่
หลังจากฉายตัวทำใบสิบสิบสิบไปพี่ซ่าใส่ฉายตัวไหนอยู่ครับ
พิซซ่าก็ใส่ตัวแปดยี่สี่ยี่สี่แต่พิซซ่าใส่เว้นช่วงครั้งหนึ่งห้าถึงเจ็ดขีด
หลังจากนั้น อ่าครับ
แล้วก็เว้นประมาณสิบกว่าวันพิซซ่าก็ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งก็คือรอบล่าสุดก็คือมันอาทิตย์ที่แล้ว
อ่า อ๋อ พอพอเป็นไปหยิบที่เด็ดแล้วหลังจากนั้นในช่วงลูกคิดว่าจะใช้ในตัวของ
หลังจากนั้น คุยกับน้องมอกไว้แล้วว่าน่าจะเป็นตัวสิบห้าห้ายี่สิบ
อ่า
ก็คือช่วงลูก
อ่าครับ
ประมาณนั้นค่ะ
ใส่ปีซ่าถึงอยากฉายของซีพีหมอดินครบทุกตัวเลยทุกช่วงอายุของทุเรียน
อ่า เหตุผลเพราะว่าเหมือนพิซซ่าบอกพิซซ่ามารับช่วงต่อจากทุเรียนเราโทรมพอเราเลี้ยงปุ๊บเห็นไหมความสวยมันเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นปุ๊บช่วงระยะเวลาแค่สี่เดือนความเปลี่ยนแปลงกับคำชมของหลายๆคนเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ของเราก็เลยคิดว่าเออถ้ามันดีอยู่แล้วก็ไม่น่าจะเปลี่ยนกันเนาะ
ครับ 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 อ่า อ่า ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ซ่ามานะครับที่พามาเล่สวนที่สวยขนาดนี้แล้วก็ผมก็รู้สึกภูมิใจในตัวของผลิตภัณฑ์ของผมกันแล้วก็เจ้าของสวนดีใจผมก็ดีใจวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตเดินเล่ให้ทุกต้นเลยรอยี่แปดผมนี่ก็คืออยากไปเล่ทุกต้นเลยว่ามันเป็นมันเปื้อนะครับพี่ซ่าครับสำหรับวันนี้เวทก็ต้องขอขอบคุณมานะครับพี่ซ่าครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ได้ ได้ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ